ในขั้นตอนการทำนะคะ เราจะทำน้ำเชื่อมสองแบบค่ะ คือน้ำเชื่อมแบบข้นกับน้ำเชื่อมแบบใสนะคะ ค่ะ เราจะนำน้ำเปล่ากับน้ำตาลนะคะ มาผสมเข้ากัน จากนั้นเราจะเคี่ยวทิ้งไว้นะคะ แล้วมาทำในส่วนของไข่ต่อค่ะ ค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ เราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันค่ะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ จากนั้นเรามากรองเพื่อให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ เราจะนำไข่แดงมาตีให้ขึ้นฟูค่ะ เมื่อตีไข่จนขึ้นฟูและน้ำเชื่อมได้ที่แล้ว จากนั้นดับไฟรอให้น้ำเชื่อมนิ่ง ตักไข่ที่ตีจนฟูแล้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หยอดลงในน้ำเชื่อมให้เป็นวงกลมค่ะ จากนั้นเปิดไฟให้น้ำเชื่อมเดือดน้อยๆ พอไข่สุกนะคะ บริเวณรอบๆจะนุ่มค่ะ กลับด้านพอสุกทั้งสองด้านนะคะ ตักขึ้นใส่น้ำเชื่อมค่ะ หยิบแผ่นขนมทองหยิบนะคะ ขึ้นมาหยิบค่ะ จำนวนห้ากลีบ แล้วนำใส่ถ้วยตะไลค่ะ ถ้ารู้สึกว่าขนมยังไม่ได้รูป ให้นำไม้มาจัดแต่งทรงให้สวยงาม พอขนมอยู่ทรงนะคะ ให้นำใส่ถ้วยพลาสติกค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ